สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า D5 หรือ พาวเวอร์คอร์ด D D5 หรือ พาวเวอร์คอร์ด D จับยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มที่นิ้วชี้นะครับ กดลงไปที่ช่องที่ 5 1 2 3 4 5 สายที่ 5 1 2 3 4 5 แบบนี้ ต่อไปนะครับ นิ้วนางนะครับ กดไปที่ช่องที่ 7 ถัดไปจากนิ้วชี้นะครับ 2 ช่อง 5 6 7 ช่องที่ 7 สายที่ 4 1 2 3 4 ต่อไปนิ้วก้อยครับ กดไปที่ช่องเดียวกับนิ้วนางสายที่ 3 1 2 3เราจะได้คอร์ด D5 นะครับ นิ้วชี้ สาย 5 นะครับ ช่องที่ 5 นิ้วนางช่อง 7 สาย 4 นิ้วก้อยช่อง 7 สาย 3เสียงจะประมาณนี้นะครับ นิ้วชี้ไม่ได้ทาบนะครับ กดลงไป ตรงสายที่ 5 เสียงจะประมาณนี้สาย 6 จะบอด 5 มีเสียง 4 มีเสียง 3 มีเสียง 2 บอด 1 บอดนะครับ เสียงประมาณนี้ โอเค ก็ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ